ไปที่สเปนกันก่อนเขาอ้างอะไรกันบ้างนะครับอันแรกนะเขาบอกว่าเลือดผู้ฉีดวัคซีนจะแข็งตัวในหลอดทดลองในเวลาแค่3นาทีนะฮะ นี่เขาบอกเลยนะถ้าไปเอาเลือดของคนที่ฉีดวัคซีนมาเนี่ยไปอยู่ในหลอดทดลองครับแค่3นาทีเท่านั้นจะแข็งตัวเลยนะฮะนี่เป็นการย้ำว่าเนี่ย ภัยของการฉีดวัคซีนที่เขาอ้างนะว่าเป็น fake news เนี่ย นะบอกว่าถ้าฉีดวัคซีนมาเอาเลือดมาตรวจในหลอดเลือด3นาทีเท่านั้นแข็งแล้วเนี่ยและถ้าอยู่ในร่างกายเรามันจะโอกาสจะเกิดเป็นลิ่มเลือดจะเยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนี่ฮะเขาแชร์กันในสเปนอันนี้เอามาดูเป็นภาพนิ่งก่อนนะเนี่ยเหตุการณ์นี้เหมือนอยู่ในโรงพยาบาลนะคนที่ ถือเนี่ยก็ใส่ถุงมือเหมือนเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะว่าเนี่ย เลือดที่เห็นเนี่ยเอามาจากคนที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะแล้วพออยู่ในหลอดทดลองเนี่ยแค่3นาทีเท่านั้นนะมันแข็งแล้วนะซึ่งเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้เวลาถึง30นาทีนะครับ เนี่ยฮะออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวมีคลิปตัวเต็มตัวจริงด้วยให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
Patient's blood was drawn 3 minutes ago.
เนี่ยเขาบอก3นาทีเท่านั้น แข็งแล้วนะฮะ
Already clotting in the tube. Not normal. Takes a half hour usually.
บอก not normal take half hour usually ก็คือมันผิดปกติอย่างมากเลยจริงๆต้องใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมง
Patient's blood.
นะครับ เนี่ยชัดเจนนะฮะ เหมือนอยู่ในคลินิกหรือโรงพยาบาลสักแห่งคนถือเนี่ยก็ใส่ถุงมือเหมือนเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ สมมุติเราได้คลิปนี้มาใครก็แล้วแต่แชร์มาให้เรา เราจะตั้งคำถามอะไรบ้างว่าที่เขาอ้างกับคลิปเนี้ย มันมีอะไรที่เรา เชื่อได้ไหมนะ จริงๆแล้วถ้าลองตั้งคำถามได้3อันเลยนะ1มันเอามาจากผู้ฉีดวัคซีนโควิด -19 จริงหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะคือเห็นแค่ชูออกมาเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าตกลงเนี่ยเลือดอันเนี้ยเอามาจากคนฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่บอกนะไม่รู้เหมือนกัน2คือที่บอกว่าอ้างว่าแข็งตัวในเวลา3นาทีเนี่ยเราก็ไม่เห็นนะ ทุกอย่างเนี่ยตัดสินจากสิ่งที่เขาพูดหมดเลยนะครับ2เนี้ยยังไม่เคลียร์3คือตกลงคลิปเนี้ย จริงหรือเปล่า เสียงพูดกับภาพเนี่ย คนพูดกับคนที่ถือเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเพราะเดี๋ยวนี้โอ้โหเทคโนโลยีในการเรียกว่าสร้างภาพเสมือนเนี่ยมันเยอะมากแต่อันนี้ไม่ต้อง AI อะไรเลยครับ แค่ตัดต่อต้นคลิปเนี่ยไม่รู้ว่ามีเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาอาจจะเอาใส่เสียงลงไปทับก็ได้นะครับเนี่ยเราไม่รู้จริงๆคือ1เลย3ข้อที่พูดเนี่ย
ครับ อืม
เลือดนี้คนฉีดวัคซีนหรือเปล่าไม่รู้แข็งตัวใน3นาทีหรือเปล่าไม่รู้นะคลิปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก3ข้อเนี่ยเราตั้งคำถามได้เลยว่าคลิปเนี้ยมันดู
อืม ครับ
มีอะไรให้ถามต่ออีกเยอะมากนะครับคือไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนั่นเองนะฮะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยความน่าเชื่อถือค่อนข้างน้อยแล้ว มาดูกันดีกว่าไอ้สิ่งที่เขาอ้างอะว่ามันแข็งตัวใน3นาทีมันผิดปกติเนี่ยถ้าเอาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์มาดูคลิปนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคนแรกคือคอนซูเอโลมาติเนสเรดอนโดนะครับเป็นนักโลหิตวิทยามหาวิทยาลัย
ครับ อืม
University of Murcia ในสเปนนะครับเขาอธิบายก่อนนะธรรมชาติของเลือดเนี่ยมีกระบวนการแข็งตัวโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราเลือดไหลจนหมดตัวจนเสียชีวิตสมมติถ้าไม่มีกระบวนการแข็งตัวของเลือดเนี่ยเราเป็นแผลนิดเดียวเนี่ยอาจตายได้นะ อันนี้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ ที่เวลาเลือดออกมาจากร่างกายเรามันจะมีแนวโน้มที่จะแข็งตัวได้อย่างรวดเร็วนะนอกจากจะมีการจัดเก็บในบรรจุภัณฑ์ที่มีสารต้านการจับตัวของเลือดเช่นถุงบรรจุโลหิตจากผู้บริจาคอย่างนี้นะครับเนี่ยในนี้เขาจะมีสารต้านการแข็งตัวของเลือดนะเพื่อทำให้สามารถเก็บเลือดเอาไว้ได้นานนั่นเองนะครับ แล้วหลอดที่เข้ามาโชว์เนี่ยคืออะไรนะหลอดเนี้ย ผู้เชี่ยวชาญคนนี้บอกว่ามันคือหลอดแยกซีรั่มครับ ในนี้เนี่ยนอกจากจะไม่มีสารต้านการจับตัวของเลือดแล้วนะมันยังมีเจลนะครับที่เร่งการจับตัวของเลือดด้วยนะครับ หลอดนี้เอาไว้ตรวจปริมาณธาตุเหล็กและวิตามินในเลือดนั่นเองเขาจะมีเจลกระตุ้นการแข็งตัวของเลือดหรือ clot activator นั่นเองนะครับ ซึ่งพอใช้สารเนี้ยเลือดไปอยู่ในหลอดเนี้ยมันจะแข็งตัวภายในเวลา 5-10 นาทีให้อีกคนหนึ่งนะ คนนี้เลล่าอัสคาลิสนะครับนักเทคนิคการแพทย์ของสเปนเหมือนกันนะครับ เขาเห็นคลิปเนี้ย เขาบอกเลยนะครับ เลือดในเนี้ยไม่ได้ใช้สารต้านการจับตัวด้วยแถมยังใช้สารกระตุ้นการแข็งตัวของเลือดด้วย เธอบอกว่ามันคงผิดปกติมากเลยนะครับถ้าเลือดในหลอดเนี้ยมันจะไม่แข็งตัวภายใน8นาทีนะครับ คือถ้ามันภายใน8นาทีแล้วไม่แข็งตัวเนี่ยค่อยถ่ายคลิปแล้วมาแชร์กันนะครับอันนั้นถึงจะเป็นเรื่องแปลกอันนี้คือเรื่องปกติมากเลยแล้วไอ้30นาทีที่เขาอ้างเนี่ยคือเวลาในการปั่นเพื่อแยกซีรั่มออกจากเลือดนะ ไม่ใช่เวลาทำให้เลือดแข็ง อย่างที่เขาบอกนะมันต้อง แข็งตัวภายในไม่เกิน8นาทีนะครับ นอกจากนี้ครับสมาคมโลหิตวิทยาและโลหิตบำบัดของประเทศสเปนนะครับ เขาอธิบายว่าเจ้าหลอดเนี่ยหลอดแยกซีรั่มเนี่ย ทำไมเราถึงรู้ว่ามันคือหลอดแยกซีรั่มเขาสังเกตได้ง่ายนิดเดียวนะครับก็คือฝานะครับเป็นสีเหลืองที่เห็นด้านล่างเนี่ย ฝาสีเหลืองแล้วก็ด้านบนเป็นเจลกระตุ้นการแข็งตัวของเลือดอยู่ด้านบนนั่นเองอันนี้คือในวงการแพทย์ถ้าเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์มาเห็นเนี่ยจะรู้ทันทีว่ามันคืออะไรอย่างผมไป search Google ดูนะ หลอดแยกซีรั่มนี่อย่างนี้ครับ ยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะลองเช็คดูฮะเนี่ย สีเหลืองเหมือนกันนะตรงปลายมีเจลอยู่นะตรงกลางมีฉลากปิดเนี่ยจากด้านหลัง ก็คือประมาณนี้นะฮะประมาณนี้คือถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์เห็นเนี่ยเขาจะสามารถ fact check เรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วเลยแต่อย่างเราเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเราไม่มีความรู้นะว่าหลอดแต่ละสีมันคือไว้ทำอะไรเนี่ยอาจจะเรียกว่าเข้าใจผิดได้แต่เนี่ยชัดเจนว่าหลอดนี้นะครับข้างในมีสารกระตุ้นการแข็งตัวของเลือดดังนั้นเลือดจะแข็งตัวได้เร็วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเรื่องนี้ก็คือมีการจงใจของใครสักคนทำให้
ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นธรรมดาในโรงพยาบาลกลายเป็นความเข้าใจผิดแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับวัคซีนโควิด -19 ด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าคนเนี้ยเป็นหมอหรือนักแสดงกันแน่นะโอ้โหเรียกว่า พูดแบบนะเอาเรื่องธรรมดาให้คนเข้าใจผิดหรือคลิปนี้ ถูกใครก็ไม่รู้นะขโมยมาแล้วไปอัดเสียงใส่นะสร้างความเข้าใจผิดนะตกลงไอ้การที่เลือดนะอยู่ในหลอดแยกซีรั่มแล้วแข็งตัวภายในเวลา3นาทีไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดนะครับไม่สามารถอ้างได้ด้วยว่ามันเกี่ยววัคซีนเพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเลือดที่เขาอ้างเนี่ยมาจากคนฉีดวัคซีนหรือเปล่านั่นเองนะครับ
โหอันนี้ก็เป็นหนึ่งเทคนิคที่เราพบบ่อยเลยนะพี่ตั้มเป็นเทคนิคที่ เอาภาพที่ไม่เกี่ยว มารวมกับเรื่องที่ต้องการจะนำเสนอนะครับอย่างชัวร์ก่อนแชร์เองเรามักจะ
อืม
บอก ท่านผู้ชมนะครับเรียกว่าเป็นทริคง่ายๆว่าเราจะต้องจับผิดพวกนี้เนี่ย เวลาเห็น ภาพหรือวิดีโอที่มากับข้อความเนี่ย ต้องสงสัยไว้ก่อนเลยก็คือต้องสงสัย3อย่าง อันที่1ก็คือ ภาพมันจริงไหมนะหรือว่าวิดีโอนี้มันจริงไหมอันที่2ก็คือ ข้อความนั้นนะที่มาด้วยกันเนี่ยมันจริงไหมนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือแล้ว2อย่างเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมนะครับเพราะว่าหลายอย่างเนี่ย บางทีเนี่ยมันเป็น2อย่างที่จริงแต่มันเอามารวมกันแล้วมันไม่เกี่ยวกันนะครับมันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดอื่นๆขึ้นได้นะครับ
อืม ใช่